ครับสวัสดีครับก็มาพบกับสวนฝรั่งกิมจูตะเคนครับมื้อนี้ก็สิมาติดตั้งโซลาร์เซลล์ของสวนฝรั่งกิมจูด้วยครับผมก็ ไฟโซลาร์เซลล์ที่ผมติดนะครับผมมี อยู่ด้วยกัน2ขนาดนะครับเป็นขนาด100วัตต์แล้วก็ขนาด60วัตต์นะครับผม ก็ในสวนนะครับที่เลือกใส่ติดตั้งโซลาร์เซลล์ก็เพราะว่า ในส่วนของสวนนะครับกับตัวหมู่บ้าน สิแยกออกจากกันนะครับผมก็คือระยะทางก็โดยรวมที่ผม คาดคะเนจากตัวหมู่บ้านนะครับมันก็ประมาณเกือบ1กิโลแล้วไฟเกษตรที่ผมดึงมามันก็บ่เพียงพอนะครับผมแล้วก็สวนค่อนข้างจะใหญ่แล้วก็ต้อง เพิ่มเติมในเรื่องของไฟเข้าไปครับทีเนี้ย ที่ผมเลือกไฟโซลาร์เซลล์ก็เพราะว่า ถ้าผมเดินสายไฟที่เป็นระยะทางในสวนเองรอบสวน มันสิใช้งบประมาณค่อนข้างจะหลายแต่โซลาร์เซลล์นี่สิตอบโจทย์มากกว่าครับก็คือบ่ต้องใช้สายหยังเลยก็ใช้แสงอาทิตย์นะครับผมก็เดี๋ยวมื้อนี้ครับผม ในส่วนของสวนฝรั่งกิมจูตะเคนก็ สิมาติดตั้งไฟครับผมอุปกรณ์นะครับผมเดี๋ยวผมขอแนะนำอุปกรณ์กัน นี่ครับผม นี่นะครับเป็นไฟ60วัตต์ ที่ผมใส่นะครับก็เป็นของ แม็กบีม นะครับผมตัวนี้จะเป็นตัว60วัตต์ ในกล่องเนี่ยครับสิประกอบไปด้วยครับผมตัวเนี่ยครับ ตัวโซลาร์เซลล์ครับผมแผงโซลาร์เซลล์ แล้วอีกต่อมาครับผม ก็จะเป็นหลอด LED นะครับผมก็เป็นโคม LED อุปกรณ์ต่อมา ที่ผมมีใส่ในการประกอบตัวนี้ก็คือ ตัวนี้ครับ ไม้ไผ่ ซึ่งหาได้จากสวนครับก็คือตอนนี้ยังไม่ได้ใส่เป็นพวกเหล็กนะครับก็เข้า เน้น ความประหยัดเป็นอันดับหนึ่งนะครับผมก็เดี๋ยวในส่วนของภาคที่ใส่ในส่วนของเหล็กครับก็อนาคตครับสิได้มีการปรับเปลี่ยนนะครับนะอุปกรณ์ต่อมาจะเป็นนี่ครับ ยูโบนครับ เป็นยูโบนแล้วก็ ตัวยูโบนนี่ครับสิบ่มีประกับนะครับ แล้วก็ นี่ครับตัวนี้ก็คือเคเบิลไท แล้วก็อุปกรณ์ชนิดอื่นก็จะเป็นพวก ประแจเลื่อนครับผมแล้วก็ นี่ครับ สว่านครับผมสว่านตัวนี้ ผมก็ใส่เป็นตะไบหางหนูเสียบเข้าไปเพื่อ การขยายหูนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีประกอบของผมนะครับ นี่ครับก็คือ ในส่วนที่ผมประกอบแล้วครับก็สิเป็นออกมาในลักษณะนี้ก็สิเป็นตัวยูโบนครับ สิมีตัวขาของนี่นะครับผม ในส่วนของขา ของอุปกรณ์ LED ครับ ตัวนี้ ล็อกแล้วปุ๊บแล้วก็สิเอาตัวหลอดนะครับผมล็อกในลักษณะนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้ก็สิ เลื่อนได้ปรับได้ตามองศาที่เราต้องการ ครับเดี๋ยวผมประกอบให้เบิ่งนะครับ อันนี้ผมประกอบตัวยูโบนกับตัวขาของโซลาร์เซลล์แล้วนะครับ อาจจะมีโค้งเคียงนิดนึงนิดหน่อยครับผมแต่ก็บ่ได้มีปัญหาครับ ในส่วนของตัว ขาของตัวนี้ผมขอ บอกพี่ๆน้องๆกันครับ คือในตัวขานี่ผมที่ผมใส่คือผมมีการตะไบเพิ่มเข้าไปนะครับ เพราะว่าใส่กับยูบนใส่นี่คือใส่บ่ได้ซึ่งรายละเอียดของอุปกรณ์พวกนี้เดี๋ยวผม สิลงใน หลังบ้านอีกทีนะครับ เดี๋ยว เซตข้อมูลให้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวมาประกอบกันครับนี่ครับ ก็นี่ขาตั้งเสร็จแล้วเรียบร้อย แล้วก็ ประกอบตัว หลอดไฟ เข้าไป ในส่วนของไฟโซลาร์เซลล์ตัวนี้นะครับ ทางร้านนะผมเขาก็แนะนำผมว่า ถ้าเกิดในส่วนของไฟนี่ก็สิชาร์จในลักษณะสองแบบครับก็คือ ใส่แสงกับ ใส่แสงแบบหมายถึงว่าแสงที่เป็นลักษณะของ แสงหลอดไฟเฮาแบบแสงนีออนแสงหยังนะพอจะมีแสง แต่ว่ารุ่นเก่าๆที่ผมซื้อมาก่อนหน้านี้มันสิเป็นลักษณะแบบว่า รุ่นของแบบ ต้องตากแดดอย่างเดียวถึงสิเก็บไฟได้ แต่ว่ารุ่นนี้มันเป็นรุ่นที่ถูกพัฒนาแล้วนะครับ โอเค นี่ครับผม ออกมาแล้วครับพี่น้อง ก็จะเป็นประมาณนี้ ครับ แล้วก็โยกปรับได้ แล้วก็เดี๋ยวสิคันแน่นอีกทีหนึ่งครับ อุปกรณ์ผมก็พยายามเฮ็ดให้มันง่ายที่สุดนะครับผม บ่ให้มันซับซ้อนหลาย เพราะว่าถ้าเกิด เราลงทุนไปหลายกว่านี้ก็คือเดี๋ยวมันสิบานปลายครับ ก็ พยายามใช้ ในส่วนของอุปกรณ์ที่เรามีในสวนนะครับผม นี่ครับในลักษณะการติดนะครับ เดี๋ยวกล้องครับตะกล้องแผ่นไม้ไก่นะครับ นี่เด้อครับผมยูโบนก็สิเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ผมก็สิสอดตรงนี้ ก็เอาทะลุขึ้นมานี่เสียบมันสิมีหูพอดี แต่ว่าตัวนี้ตัวที่เป็นของตัวโคมมันบ่พอดีนะครับ ต้องไปปรับ อันนี้คือผมก็ปรับแล้ว แล้วก็เอาตัวน็อตนะครับ ขัน
เออ YouTube ยังอันนั้นอยู่
จังซี่นะครับผม นี่ครับ แบบนี้เลย ขันไป
มันจะเป็น
ขันไปแล้วปุ๊บมันก็สิล็อกพอดีของมันครับ
1252เพราะว่าไอ้
ก็ใส่
58มันบ่มีกองสลากครับ
แบบนี้ครับผม ลองเบิ่งครับ นี่ครับออกมาแล้วครับเป็นในรูปแบบนี้ นี่ครับรูปแบบนี้ นี่นะครับผม เฮ็ดง่ายๆครับผมไม่ได้เฮ็ดยาก มันอาจจะมีโค้งเคียงนะครับก็ ค่อยๆปรับครับ ต่อมาก็ พอติดตั้งนี้เสร็จแล้วเราก็มาติดตั้งตัวโซล่าครับ สายตัวนี้ถ้าเป็นไปได้นะครับผมก็ มันมีความยาวค่อนข้างจะหลายนะครับผมก็ผมไม่แน่ใจว่าจัก เส้นนะครับผมก็ถ้าตัดได้ก็สิดีครับเพราะว่าถ้าเกิดมันสายยาวไปหลายไฟมันก็สิค้างตรงสายครับเฮ็ดให้เราแบบเปลืองตัวไฟซื่อ ถ้าตัดได้แล้วก็เชื่อมต่อไม่ได้ก็ดีครับผมแต่นี่ก็ผมก็ไม่ได้ตัดนะครับ เราเอาแบบนี้เลย ต่อมาเดี๋ยวมาประกอบตัวนี่ต่อครับ แต่ที่ผมใส่ก็สิเป็นตัวนี่แทน นี่ครับในมือครับก็สิเป็นจังซี่ครับ มีแหวนแล้วก็มีตัวน็อต ก็เดี๋ยวมาประกอบกันครับ นี่ครับ ออกมา จะเป็นในรูปแบบนี้ครับ ต้องล็อกให้มันแน่นๆไว้ครับเพราะว่าเดี๋ยวกันมันโค้ง ครับผมก็หลังจากที่เฮา ประกอบเซตบางส่วนแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งนะครับว่าในส่วนของไอ้ตัวโซลาร์เซลล์ที่ออกมาเป็นแบบใดครับ ครับผมก็ ในส่วนของโซลาร์เซลล์ที่ประกอบนะครับเดี๋ยวผมจะให้พี่น้องเบิ่งอีกทีนึงว่า ออกมาเป็นรูปแบบไหนครับตากล้องครับเดี๋ยวแพนเข้ามานะครับนี่ครับผม ออกมาสิเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็สิเป็นนี่ครับผมตัว ของตัวหลอดโซลาร์เซลล์ ต่อมาตัวนี้ครับก็สิเป็นตัวของ แผงโซลาร์เซลล์ครับ ก็เดี๋ยวให้ตากล้องแพนให้เบิ่งเรื่องของยูโบนครับยูโบนของฟิล็อกอยู่จังซี่นะครับ
ใช่
นะครับยูโบน
อะไรอ่ะ ก็ต้องบ่งออก
นี่นะครับ
เข็มมาบ่งออก
ถ้ามันมีตัวประกับที่ผมมาครับประกับก็สิล็อกตัวนี้อีกที่นึงเดี๋ยว ผมก็สิไปหาซื้อมาใส่อีกที่นึงนะครับเพราะว่ามันสิได้ล็อกแล้วมันสิได้เป็น balance ด้านรับฉากของตัวนี้อีกที่นึงนะครับก็สิล็อกได้ดีกว่า นะครับเดี๋ยวมาเบิ่งตัวนี้อีกที่นี่ครับนี่อันนี้เป็นตัวของหลอด LED ประกับ ไอตัวยูบนก็สิล็อกแบบนี้นะครับผมแบบเดียวกันเลย ครับ แล้วสายก็สิออกมาเป็นจังซี่ครับ นี่ครับผมสายออกมาแบบนี้ก็ผมก็ สิต่อสายขึ้นมาจังซี่เด้อครับผม ต่อสายขึ้นมา แล้วก็เอาตัว เคเบิลไทนะครับผม เคเบิลไท
ก็รู้แต่ตอนแรกนึกว่าจะ
มาล็อกอีกที่หนึ่ง
อยู่ในตู้
เดี๋ยวผมต่อให้เบิ่งเลยครับนี่ครับนี่ก็คือเฮาก็เสียบไปเลยซึ่งในการเสียบสายนะครับ นี่ครับมันสิมีตัวกันงูนะครับผม มีตัวกันงู เป็นร่องนะครับผม ตัวผู้ตัวเมียนะครับผมเป็นตัวกันงูเฮาก็เสียบเข้าไป บ่ต้องย่านว่าสิเสียบผิดนะครับ นี่ครับผม ก็สิมีตัวชาร์จแบตกระพริบกระพริบให้เรา เห็นว่าอ๋อตัวนี้เขากำลังเริ่มชาร์จแบตนะ นี่ครับผมก็ประมาณนี้ครับแล้วก็เราก็ ขันล็อก ให้เรียบร้อย ครับ ขันเข้าไปประกอบง่ายครับ โซลาร์เซลล์ตอนนี้ถ้าเกิดอยู่บ้านสวนตามทุ่งตามไร่ครับผมถ้าเฮ็ดลักษณะนี้ก็สิดีนะครับ ก็เอาเนี่ยนะครับผมก็เอาเคเบิลไท นี่ครับล็อก เข้าไปเลย ออกมาครับ
จากนั้นมันเหลียว
ในส่วนของ การติดตั้งโซลาร์เซลล์ก็สิ เป็นประมาณนี้ครับผม ก็เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งไอ้ตัวที่ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับว่าออกมาเป็นในรูปแบบใดนะครับผม ครับผมก็หลังจากที่ เมื่อสักครู่นี้ครับที่เฮามีการเฮ็ดให้เบิ่งครับผมในการ ประกอบของส่วน แผงโซลาร์เซลล์แล้วก็ตัวหลอดโซลาร์เซลล์ครับผมก็เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งในส่วนของที่ติดตั้งกับเสาแล้วครับว่าเป็นแบบใดอันนี้คือติดตั้งไปแล้วนะครับผมอันนี้เป็นไฟตัว100 วัตต์ครับ ตะกล้องแผ่นเลยครับนี่ครับผม ก็เป็นออกมาในรูปแบบนี้นะครับ ก็สิเป็นสาย แล้วก็เป็น ตัวเคเบิลไทยึดอยู่ ตัวรับแสงก็สิรับแสงไปแล้วในส่วนของไอ้ตัว หลอดไฟที่อยู่ฝั่งพุ่นครับ ครับจุดเมื่อกี้ที่พาไปเบิ่งก็เป็นจุดแรกครับผมอันนี้ก็คือจุดที่2ครับที่ มีการ ปรับไปก็สิเอียงๆหรืออย่างแน่ครับผมตามรูปแบบที่บ่มีตัวประกบตัวประกับ หรือตัวประกบล็อกตัวอยู่บนเขาครับก็ตัวนี้ก็ใส่ไปก่อนครับ ก็ ตัวนี้ก็เป็นไฟ100 วัตต์คือกันครับไฟก็สิสายเข้าในตัวบ้านครับผม แล้วก็ เป็นลวดครับผมล็อกตอกตะปูไว้ก็สิประมาณนี้ครับ เดี๋ยวกลางคืนก็มาเบิ่งกันอีกที่นึงครับผมว่าในส่วนของตัวแสงครับผมสีสว่างขนาดไหนตัวนี้ครับเป็นตัว100 วัตต์ซึ่ง100 วัตต์ผมซื้อมา2ตัวไฟที่เฮาเฮ็ดไว้นะครับไฟโซลาร์เซลล์นี่ครับผม โอ้พี่น้องแจ้งครับผม นี่นะครับผม ที่เฮ็ดมื้อนี้ นี่ครับแจ้งนะครับผม พวกเราครับที่เห็นไกลๆนะครับแน่นนะครับผม ข้างหน้า เป็นไฟ60 วัตต์เดี๋ยวผมพาพี่น้องไปเบิ่งครับย่างไปเบิ่ง ครับอันนี้ก็เป็นจุด ที่3นะครับ หลอดตัวนี้สิสายเข้าไปในส่วนผสมนะครับผม ซึ่งขนาดของไฟก็ที่ผมบอกก่อนหน้านี้แล้วมันเป็นขนาดไฟ60 วัตต์ครับผมความแจ้งก็สิได้ประมาณนี้ครับ คำลำดับถัดไปมันก็จะเป็นตัว ที่4ที่5ที่6พุ่นครับปลายพุ่นครับคือตัวที่6ครับผม สว่างมากเลยครับ100 วัตต์ผมว่า แบบประมาณนี้กำลัง ได้เลยครับพอดีพอดี ขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชม คลิปวิดีโอการติดตั้งโซล่าเซลล์ครั้งนี้นำนะครับผมก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ